นิทานพระคัมภีร์ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด บัญญัติสิบประการ วันที่ตาเล่าเรื่องการข้ามทะเลแดงนั้น ตาหลานอยู่ในสวนกันจนค่ำ เรื่องนี้แม่เคยสั่งห้ามไว้อย่างเด็ดขาด เพราะเมื่ออากาศเย็นลง อาณาอาจเป็นหวัดได้ และโรคที่เธอเป็นอยู่ไม่ควรติดหวัดอย่างยิ่ง แต่คุณตาติดพันกับเรื่องที่เล่าจนลืมเวลา แล้วอาณาก็เป็นหวัดนิดหน่อยเข้าจนได้ แม่กลับมาถึงบ้านตอนเย็น ได้ยินเสียงอาณาจาม แม่ไม่ชอบใจเลย และมีปากเสียงกับคุณตา คุณตาเสียใจเดินน้ำตาคลอเบ้าไปหาอาณา ซึ่งนอนอยู่บนเตียง
เราจะมาทำสิ่งที่โมเสสทำกันนั่นก็คือขออัศจรรย์จากพระเจ้าเพื่อไม่ให้หนูป่วย
อาณาคิดแล้วค้านว่า แต่โมเสสขออัศจรรย์ได้ เพราะเขามีไม้เท้านะคะตา แล้วเรามีอะไรล่ะคะอะชิ อะชิว ตาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่า
เรามีไม้เท้าอยู่ในใจ หนูใช้หัวใจทั้งดวงขอพระเจ้าให้หนูหายป่วย จะได้ไม่มีใครมาโทษตา
ก็ได้ค่ะ อาณาว่า แล้วเธอก็พลอยหลับไป วันต่อมาดูเหมือนอาณาจะหายป่วย แต่แม่ก็ยังบังคับให้อาณาอยู่บ้านพักผ่อนบนเตียงอีกวัน ในตอนเที่ยง มาเตโอชาเมโรก็แวะมาหา อาณาเป็นอะไรเหรอครับ ไม่เห็นไปโรงเรียนวันนี้ คุณตาซึ่งเคยได้ยินหลานสาวพูดถึงเด็กชายคนนี้ รู้สึกยินดีที่ได้รู้จักกับมาเตโอ มาเลนก็เช่นกัน เธอพูดกับอาณาว่า ดูสิ เพื่อนหนูช่างเป็นเด็กที่มีสุขภาพดีแท้ ถ้าหนูกินเยอะๆ หนูก็จะแข็งแรงเหมือนเขา มาเตโอประหลาดใจที่ได้ยินมาเลนพูดเช่นนี้ เด็กชายว่า แต่แม่ว่าผมอ้วนมาก จึงไม่ค่อยยอมให้ผมกินอะไร มันเป็นเวลาอาหารกลางวัน มาเตโอกินข้าวมาแล้ว แต่สายตาเขายังจับจ้องไปยังอาหารของอาณา ซึ่งเป็นสปาเกตตี้หมูแฮมกับมะเขือเทศ
วันนี้เรามาถึงตอนสำคัญที่สุดของพระคัมภีร์แล้วล่ะ เรื่องบัญญัติสิบประการไงมาเตโอ
คุณตาถามว่า
เธอสนใจจะฟังด้วยไหม
ที่จริงแล้ว มาเตโออยากให้อาณาเล่าต่อให้ฟังมากกว่า แต่ด้วยมารยาท เด็กชายจึงตอบไปว่า ครับ แล้วคุณตาก็เริ่มเล่า
เมื่อออกจากอียิปต์ชาวอิสราเอลเดินทางรอนแรมอยู่ในทะเลทรายถึงสามเดือน แล้วพระเจ้าก็ตัดสินพระทัยที่จะมอบข้อปฏิบัติแก่ชาวยิวอย่างชัดแจ้ง เมื่อมาถึงเชิงเขาซีนาย จึงบัญชาให้มีฟ้าแลบแปลปราบและมีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่ากึกก้องไปทั่วชาวอิสราเอลตกใจกลัวมากและคิดว่าวาระสุดท้ายคงมาถึงแล้ว พระเจ้าทรงประกาศบัญญัติสิบประการในตอนแรกเป็นพระวาจา จากนั้นก็ทรงจารึกลงบนแผ่นหินว่าดังนี้ ข้อหนึ่ง เราเป็นพระเจ้าองค์เดียวของพวกเจ้า จงรักเราอย่างสุดจิตสุดใจ ข้อสอง อย่าใช้นามของเราไปในทางที่ผิด ข้อสาม วันที่เจ็ดจงพักผ่อนและถวายเป็นวันของพระเจ้า ข้อสี่ จงนับถือบิดามารดาและให้เกียรติพวกท่าน ข้อห้า อย่าฆ่าคน ข้อหก อย่าผิดประเวณี ข้อเจ็ด อย่าลักขโมย ข้อแปด อย่าใส่ร้ายป้ายสีเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อย่าโกหก ข้อเก้า อย่าอยากได้ภรรยาของเพื่อนบ้าน ข้อสิบ อย่าโลภในทรัพย์สมบัติของเพื่อนบ้าน